สวัสดีค่ะนะคะเราจะเข้ามารับของฟรีค่ะ จะเป็นหมวกพ่อมดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใส่เลย แจกฟรีทั้งหมด สี่พัน ชิ้นด้วยกันนะคะ โดย map ที่แจกของฟรีนะคะ ก็จะเป็น map นี้ค่ะ Chase Hero Simulator นะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ในการรับของฟรีนะคะ เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วเนี่ยทางด้านขวามือนะ จะมีเป็นปุ่มฟรี จี ซี นั่นเองค่ะ ก็จะมาเจอนะคะของฟรีเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกนะคะที่เราเนี่ยจะมารับกันนะ วิธีการรับนะคะ เราเนี่ยจะต้องสะสมเป็นเหรียญ ยู จี ซี ตรงนี้เนี่ยเป็นสีส้มๆนะคะ ให้ครบทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ เหรียญค่ะ โดย หนึ่ง วันนะคะ เราสามารถเก็บได้สูงสุดเนี่ยวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญค่ะ หนึ่งร้อย เหรียญแรกเราสามารถสะสมได้นะคะ จากการสุ่มกล่องด้านล่างตรงนี้ค่ะ สามารถกดคำว่า Open นะคะ แล้วก็สุ่มได้เลย หนึ่ง วันนะคะ ได้สูงสุด หนึ่งร้อย เหรียญนะ แล้วก็ต่อมานะคะ ตรงนี้เนี่ยด้านบนซ้ายนะคะ ก็จะมีค่ะเป็นรูปกล่องของขวัญนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเก็บได้สูงสุดนะคะ วันละ ยี่สิบห้า เหรียญนั่นเอง ซึ่งหากว่าใครนะคะเป็นสมาชิกพรีเมียมเนี่ยหรือว่าเป็นสมาชิก วี พี Game Pass นะคะ ตรงนี้เนี่ยเรานะคะสามารถเก็บได้สูงสุดวันละ ห้าสิบ เหรียญค่ะ ก็รวมๆแล้วนะคะ ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนั่นเอง สามารถกดปุ่มเคลมนะคะ เพื่อรับเหรียญกันได้เลยแบบนี้เลยค่ะ โดยนี้นะคะก็ใช้เวลาประมาณ สอง วันค่ะในการเก็บสะสมเหรียญให้ครบนะ แล้วก็แลกรับของฟรีนั่นเอง นอกจากนี้นะคะยังมีของฟรีอื่นเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็สามารถเก็บสะสมเหรียญเนี่ยเอามาแลกได้เช่นกันนะ ตรงตัวอักษรสีเหลืองนะคะ จะมีบอกค่ะว่าของฟรีนะคะเหลือให้รับเนี่ยกี่ชิ้นนะ ก็เก็บสะสมเหรียญแล้วก็เอามารับของฟรีกันนะคะ ก็คลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงนี้ค่ะเจอกันนะคะบ๊ายค่ะ